แม่แต๋วอยู่ไหมเอ่ย
แทมทะระดำ
แทมแทม บ้านไผ่สาลีนะครับบ้านไผ่สาลี
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่เนี่ย
อยู่ไหมคะ
อาหนุ่มนับ1 ถึง 10ถ้าไม่อยู่นะครับขอว่าสละสิทธิ์แล้วกันนะครับ แม่แต๋วหนึ่งแต๋วจ้า
เห็นใจเถิดนอแต่สุสานของพี่
แต๋วสอง แม่แต๋วสามแม่แต๋วสี่แม่แต๋วห้าแม่แต๋วหกแม่แต๋วเจ็ดแม่แต๋วแปดแม่แต๋วเก้าใช่ไหม
แม่แต๋ว
แม่แต๋ว 10
10 ไม่อยู่โอเค
นะครับ
สลาสิทธิ์
พี่การจากใหม่อีกหนึ่งรางวัลนะครับ
แทมทะระดำแทมแทม
แทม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 แท
แทมแทมแทม
มแกได้เขียนกับเขาไหม
ได้ส่งไหมคะพี่
ได้เขียนกับเขาไหม รางวัลเนี่ยแกชื่ออะไร โอ้
ไอ้หยัง
รางวัลต่อไปนี้ ขอแสดงความยินดีกับพี่อะไรก็แล้วแต่
แทมทะระดำแทมแทม
แทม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 ไม่ใช่
ใครมีปืนมั่งใครมีปืนมั่ง
ขอแสดงความยินดีกับ
มีปืนผมจะยิงนะคนเนี้ย
ไปยิงก็ทำไมเรานี่บ้านเขานะ
เขาบอกชื่ออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่รู้จักชื่ออะไรก็แล้วแต่
ไม่รู้จักเนาะ ขอแสดงความยินดีกับคุณพี่สัจจาเลิศกลางครับ อยู่ไหม ไปไหนนะ อยู่บ้านไผ่สาลีเนี่ย
เราก็สละสิทธิ์
แก กลับหรือยัง มาไม่ได้
มาไม่ได้ก็สักแทมทะระดำ
แทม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 แท
สละสิทธิ์สละสิทธิ์
มอย่างนั้นไม่ต้องนับเนาะ
นี่เดี๋ยวผมบอกกันผมจับหลายครั้งแล้วฟาวหมดเลยให้ลูกสาวจับ
เอาลูกสาวจับ
สาวจับ
มอบรางวัลให้พี่น้องเราหน่อยนะ
นี่อย่าจับตาคนนี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวจับตรงนี้ก่อน
แกชื่อสุทัศน์เนี่ย
สุทัศน์เหรอ
แทมทะระดำแทมแทม
แทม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 
แทมแทมแท ม
ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปดีดี
ครับครับครับ
ขอแสดงความยินดีดีดี
ดีดีดี
ใครมีปืนนะจะยิงอย่างคนนี้
กับ
กูจะเริ่มจะยิงโคศกแล้ว
ก็จะยิงหลายคนจังเลยคนนี้ ขอแสดงความยินดีกับพี่บุญญพรเจ็ดจันทึกครับ
ทำทะระดำทำทำ
แทมแทม แทมแทมแทมพี่บุญญพรหนึ่ง พี่บุญญพร สอง อะไรนะ พี่บุญญพร
เงอ จับใหม่
พี่บุญญพร
ไม่อยู่
เรา
อ๋อฝากไว้ อ่ะ บุญญพรทำไมตัวเล็ก
พี่
มายัง บุญ
แม่ว่ายังไง
พรอยู่ไหน
พี่บุญญพรพี่บุญญพร
รับแทน มาแม่ลุงตัดสินนะครับอ้าวให้แม่ลุงตัดสินนะครับ
โอเค
เขารับกะกันแล้ว
แทมแทม อ่ะต่อไปอะไร
อ้าวอีกหนึ่งรางวัลนะครับอีกหนึ่งรางวัล
จับ
ให้อาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นะครับจัด
ครับ
มอบให้กับพี่น้องเรานะครับ
แทมแท มแทมแทม
แทมแทมแทมแท
แทมแทมแท มอ่านด้วยคุณสุสาน
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ
ไม่ใช่ นายโยทศพร ชิดโคกสูง
ใครนะ
นายโยใช่ไหมนายโยทศพรชิดโคกสูง
พี่อยู่อยู่ไหมพี่อยู่ หนึ่ง พี่อยู่สอง เดี๋ยวหนุ่มขอดูนิดนึง
โยค่ะโย
นายโยนายโย
นายโย
นายโยนายโย
หนึ่งนายโยหนึ่ง อย่าง
ชิดโคกสูงนะครับอยู่ไหม
ครับนายโย
นายโยหนึ่ง
ชิดโคก
นายโยสอง นายโยสาม นายโยสี่
นายโยห้า
นายโยห้า
นายโยหก
นายโยหกนายโยเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวนะครับ
ไม่อยู่
จับใหม่
แทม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 
แทมแทมแทม
แทมแทมแทม เจ้าของเบอร์โทรศัพท์ 0821578098 คุณชาติคลองยาง
พี่ชาติอยู่ไหม พี่ชาติอยู่เอาขอตัวแทนขอตัวแทน
แทมแทมแทม
ตัวแทนมารับให้พี่ชาติหน่อย
แทมแทมแทม
พี่ชาติตาไม่ดีนะครับพี่ชาติตาเสียเอาขอตัวแทนเพราะว่าพี่ชาติอยู่อ่ะ ตัว ตาเสียก็มองเห็นเบิ้งละวะเห็นนิดๆหน่อยๆนะแก่ก็ได้
ชมเอ่ย ชมเอ่ยชมงาม
พี่ชาติได้รับ สร้อยข้อมือสวยๆจากพี่เรือนใจ
หนัก10 บาท
หนึ่งเส้นโอ้ยโทษ พี่ดำโทษครับผมกับพี่ดำที่ทำอะไรกันมา ขอบคุณพี่ดำด้วยจะไปแทงตาพี่ดำก็แล้ว นะครับ นางรำเรายังอยู่ไหมเอ่ย ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว พวงมาลัยตอนนี้นะครับยอดของเราเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะนับยอด
ช่วยกันทำมาหากินดีแท้
นะครับหลังจากจบรายการแล้วนับยอดเพื่อนำไปถวายท่านเจ้าอาวาสพร้อมกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการแสดงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับท่านที่ยังอยู่ขอเชิญนะครับร่วมสนุกสนานแล้วก็ทำบุญกับเรานะครับผลงานเพลงต่อไปนะครับ
ครับ ครับผม
เพลงต่อไปเลยในวินแอมนะครับพี่ครับต่อเลยนะครับ
ครับผม
รอเมียพี่เพอ
ทนรอพี่บ้างจะแห่แทงเว
ไม่ถูกเนี่ย
ไป
อ่ะ
เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญ
ปล่อยไปเลยปล่อยยาวไปเลยขอให้เจ้าภาพ
จงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ขอเพลงคนเผาถ่าน
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรให้มันครบครบครบสบาย เอาหัวใจมาให้กันไม่ต้อง
รอ
ความสัมพันธ์ ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้เงิน คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปรินเข้าไปให้มันครบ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  หัวใจมาให้กันเดือดลมใจพร้อมกันและกันเดือดความสัมพันธ์ยืนยาว
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิดทองให้ได้ทอง
มือขวา
คิดเงินให้ได้เงิน
มือขวา
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ้าวโซโล่ เอาสองขอเสียงคนโคราชเลยจ้า โอ้โห คนไทย
ด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมาต้องกินด้วยกันสักมื้อ ความไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมาต้องกินด้วยกันสักแป๊บ เขมรกับยวนกับลาวเข้ามาบ้านเราอย่างเลี้ยงดูอย่างดี รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบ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 ครา รินหัวใจมาให้กันดื่มลมใจของกันและกันดื่มในความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพ
จงเจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
จ้า
ต่อไปเลย
โอ้โหสุดยอดเลยต่อเลยนะครับต่อเลย
ปล่อยไปเลยต่อไปเลย ไปไหม
สุดยอดเลยโอ้โหวันนี้ลมเย็นดีมากๆเลยนะครับ
อันนี้ร้องไปแล้วเอาเพลงต่อไปเลย เอาเพลงต่อโอเค
เพลงต่อไปเลย
เอาเพลงต่อไปเลย
โอเค
นางฟ้ายังอายแม่บอก
ต่อไปเลยพี่ต่อไปเลยเอาเพลงต่อไปเลย
เพลงต่อไปเลย
นะครับ บอกว่ากำลังมันเลย เอานนทนันตามแฟนหน่อยแล้วนะครับเอาขอเสียงแฟนหนุ่มนนทนันหน่อยแล้ว
โอเค
โอ้
ในแบบฉบับกันตรึมสักเพลง
สุดยอดเลย เชื่อ
นนทนัน มาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่ นนทนันมาแล้วส่งเสียงแก้วแก้วตามหาอยู่ หากแม้ได้ยินให้กลับกระบินคืนทุ่งบ้านเฮาที่หนุ่มยังเฝ้าติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนาติดตามตัวเจ้านั้นคืนบ้านนา เจ้าไป นานแล้วจากเมืองตะแก้วและเมืองกบิน เจ้าไป นานแล้วจากเมืองตะแก้วและเมืองกบิน ตามหา อยู่พินจนทั่วกบินก็ไม่เห็นมีหรือหนุ่ม กรุงศรีลวงหลอกคนดีนี้ไปตั้งนานลวงหลอกคนดีและนี้ไปตั้งนาน สีมา เมืองใหญ่โตของเมืองนาดาน สีมา เป็นเมืองใหญ่โตของเมืองนาดานตามหา จอมขวัญจนถึงทับลานแล้วก็ไม่เห็นมี หรืออยู่
<laughs> อ้าวนะครับเอาเพลงต่อไปเลยนะครับ เอาขอเสียงน้องดำหน่อยเลย
อ้าวใครร้องน้องดำได้คะ
น้องดำไม่ธรรมดานะครับ
น้องดำไม่ธรรมดานะคะ
เชื่อ นี่ถูกใจเป้าเหอนะครับ
ถึงน้องจะดำน้องก็ดำมีเสน่ห์
สุดยอดเลย
ถึงไม่สวยไม่เท่ ตาจะเขพี่ก็ยังรัก พูดถึงคนดำอย่า
พี่เขาก้มไม่ได้นะครับขออภัยป้าเหวอด้วยเด้อ
แม่ช่างน่ารักเห็นปุ๊บพี่รักคน ดำได้ฟังว่าจะโอ้ยชื่นใจนะพ่องามคำจะส่งความรักให้ชาวดำหัวใจน้องดำมันสั่นหวั่นไหว
โอ้โหนี่รับพวงมาลัยด้วยนะครับ
จากทางออนไลน์มีคนกดไลค์มากมายถูกใจเพราะน้องคนดำแต่งงานกับน้องจะสร้างวิมานให้เลิศล้ำจะสร้างตึกให้เป็นทองค
นี่ขอบคุณพี่หนุ่มเสมาด้วยนะครับมอบพวงมาลัยให้
เชิญแขกผู้ใหญ่งอป่าสกายดูเฝ้าตี นั่นทาสานของเพื่อนสี แน่ลุงหมอผีก็มา น้องบอกแล้วไงว่าน้องดำไม่ธรรมดา พี่สั่งชุดให้ล้านห้า ชุดวิวา